โอ้โห เรื่องของแนวรุกครับทุกคนครับที่ยังชมแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรื่องของการสร้างความแตกต่างเรื่องของการ เข้าทำในจังหวะพื้นที่จังหวะจังหวะนั้นณช่วงเวลานั้นนะครับก็เป็นรายงานจากเลียมทูมี่นะครับรายงานบอกว่า แฟนๆเชลซีเนี่ย เริ่มคุ้นชินกับการเห็นโคพาลเมอร์ เจาะแนวรับของพรีเมียร์ลีกอย่างเยือกเย็นด้วยการจ่ายบอลฝั่งขวาในช่วงปีที่ผ่านมา แต่ในตอนนี้การมีซานโช พวกเขาได้ปีกที่มีทั้งวิสัยทัศน์การหาพื้นที่ และมีความสามารถในการครองบอลซึ่งจะสามารถช่วยเจาะแนวรับได้เช่นกันจากทางฝั่งซ้าย ทำให้ตอนนี้คู่แข่งยากที่จะหยุดยั้งเกมรุกของมาเลสกานะครับก็เอาง่ายๆ ทั้งโคพาเมอร์ฝั่งขวาก็ได้ตรงกลางก็ได้ถ้าเขาได้ตรงกลางก็มีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอล ในการแทงบอลทะลุช่องฝั่งขวาก็มีมาดูเอเก้ส่วนฝั่งซ้ายจากที่ไม่อันตรายจากที่มีมูดิกลงมาแต่ละทีบอลจังหวะสุดท้ายที่มันต้องการความเยือกเย็นเนี่ยมันไม่มีแต่พอได้ซานโชเข้ามา ดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยมันจะสร้างความเป็นอันตรายให้กับฝ่ายตรงข้าม ในเรื่องของเกมรับมากขึ้นอันนี้คือผมเห็นด้วย การเลี้ยงของซานโชเนี่ยโอ้โหถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะไม่ได้มีความเร็วมากมายมหาศาลนะแต่ว่า เรื่องของความพิ้วเรื่องของการเอาความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองไปลงเล่นในสนามทางฝั่งซ้ายเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นจุดเด่นมากๆทั้งการตะลุยบอลทั้งการลากเลื้อย ทั้งเทคนิคการทำชิ่ง หนึ่งสอง กับเพื่อน อันนี้มันทำให้เราเห็นจริงๆว่าคลาสของซานโช โอ้โหตั้งแต่อยู่กับดอร์ทมุนด์ที่เล่นกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนั้นแล้วเนี่ย ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย มันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปไหน เอออันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะชมนะทุกคนครับ แล้วก็ มีการรายงานจากเลียมโทมี่อีกนะครับก็บอกว่าเลียมโทมี่นะครับบอกว่า กุญแจสำคัญของสมดุลเกมรุกของเชลซีชุดนี้เนี่ย คือทำให้มั่นใจว่า จะสามารถเรียกเวอร์ชั่นนี้ของซานโชออกมาได้อย่างสม่ำเสมอ เป็นเวอร์ชั่นที่อยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตอนแรก ซึ่งไม่ใช่ฟอร์มที่ต่ำกว่ามาตรฐานเหมือนตอนที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าพวกเขาทำได้ แฟนบอลจะร้องชื่อนักเตะคนนี้ทุกๆสัปดาห์และแนวรุกของมาเลสกา จะกลายเป็นการผสานงานที่ยอดเยี่ยมจากพรสวรรค์ของนักเตะแต่ละคนโอ้โหก็ หลังจากที่เกมล่าสุดเนี่ยลงประเดิม แมตช์แรกโอ้โหแฟนบอลก็ยังร้องเพลงเชียร์เลยนะสำหรับเจดอนซานโชนะครับเริ่มแบบ ร้องเพลงกันแล้ว ซึ่งผมมองว่าถ้าเจ้าตัวนั้นยังทำผลงานในการเล่นที่ในระดับฟอร์มที่ยังมาเป็นมาตรฐานของเจ้าตัวอยู่เนี่ย ซึ่งมันเห็นความแตกต่างเนี่ย ผมมองว่ายังไงยังไงแฟนเชลซีก็ยังร้องเพลงเชียร์อยู่ดีนะครับ โอ้โห ให้กำลังใจอยู่ดีนะ ซึ่งถ้าสมมตินะ ซานโชฟอร์มดีทางกลับซ้าย โคพาเมอร์แนวรุก สมมติแจ็คสันไม่คมมา เอาเอ็นคูเล่นหน้า มาดูเอเก้เล่นขวา โอ้โห ผสมผสานกัน มันจะลงเอยขนาดไหน หรือ ถ้าสมมติมาดูเอเก้ ซึ่งนัดที่แล้วก็เล่นไม่ค่อยออกนะสำหรับมาดูเอเก้ สมมติมาดูเอเก้ไม่ดี เอาเปโดเนโตไปเล่นทางปีกขวาก็ได้ เพราะว่า สิ่งที่เจ้าตัวนั้นถนัดจริงๆเนี่ย ตอนที่เล่นกับทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยสำหรับเปโดเนโตนะ ผมมองว่าก็เล่นเป็นฝั่งขวาน่าจะถนัดกว่า เพราะว่า ตัดซ้ายแล้วยิงได้ไง เพราะว่าเจ้าตัวนั้นถนัดเท้าซ้ายนะ เออ อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองมันก็ไม่ได้แย่ เอาเนโตเล่นขวา เอาซานโชเล่นซ้าย ผมมองว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เออ ก็รอดูกันแล้วกัน ถ้าสมมติมาดูเก้ฟอร์มไม่ดีจริงๆนะครับ เออ ก็ นั่นแหละสำหรับเรื่องของเจดอนซานโชนะครับ มาที่เรื่องของกองกลางกันบ้างนะครับ ก็เป็นรายงานจาก Standard Sport นะครับ บอกว่า มีโอกาสที่เอนโซ มาเรสกานะ จะเรียกชื่อนักเตะอย่างเอนโซ เฟอร์นันเดส โรมิโอ ลาเวีย และเคียแนน ดูบี้ฮอลติดไปลอนดอนสเตเดียมในแมตช์หน้านะครับ ก็คือง่ายๆ จะเรียกใครสักคนหนึ่งในตำแหน่งแดนกลางธรรมชาติเนี่ยพกไปสักคน ตอนที่เราจะไปเจอกับเวสต์แฮมวันเสาร์นี้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีนะ ส่วนตัวผมมองว่าก็ควรจะมีและสำคัญจริงๆเนี่ย ผมมองว่าเกมที่แล้ว เกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีเอนโซเนี่ย ผมมองว่าเรื่องของการวางบอลจากแนวลึก เรื่องของการผ่านบอลเร็ว ผ่านบอลยาวเนี่ย มันก็ขาดหายไปจริงๆนะ เออ หลังจากที่เอาเรเนโตเบียก้าคู่กับกาเซโดเนี่ย ผมมองว่าจุดจุดนี้เนี่ยมันยังมีอะไรที่จะต้องปรับแก้ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มีข้อผิดพลาด แต่ว่า มันไม่ได้สร้างความแตกต่างในแดนกลางมากขนาดนั้น ซึ่งมันอาจจะเป็นเทคนิคก็ได้ ส่วนหนึ่ง แต่ผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยสไตล์นักเตะมันก็เกี่ยวข้อง เออ ผมมองว่าควรที่จะพก กลางไปอีกคนหนึ่ง เออ แล้วตอนนี้เนี่ยทางด้านของลาเวีย อ่า ดูบี้ฮอล เอนโซเนี่ยก็มาฝึกซ้อม รวมถึงกุสโตแล้วนะ มาฝึกซ้อมกันที่เรียบร้อย มีรูปภาพเห็นนะครับ ก็ไปดูได้นะ เออ จากเว็บไซต์สโมสรนะครับ ก็ถือว่า เออเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับแดนกลางนะครับ ส่วนตัวผมเชียร์นะ เออสำหรับการที่จะพกแดนกลางไปสักคนหนึ่งนะครับ มาที่เรื่องราวของชูบูเวก้ากันบ้างนะครับทุกคนครับ ก็เป็นรายงานจากเกาโชแมคคาโต้นะครับ โอ้โห ไม่ใช่สื่ออังกฤษนะ สื่อจากอิตาลีนะครับ รายงานว่า เอซีมิลานอาจกลับมาล่าตัวคานี่ชูบูเมก้าอีกครั้ง ในช่วงตลาดมกราคมนี้นะครับ โอ้โห คือมึงจะสนใจเหี้ยนักเตะทีมกูนักหนาวะเออทั้ง ชิรูก็เอาไปโทโมริก็เอาไปโอ้โหเยอะแยะทุกคนนึกออกปะเออสนใจในตัวนักเตะของเราจริงๆนะครับก็ ถ้าเอาจริงๆผมก็เสียดายนะสำหรับคานี่ชูบูมิก้านะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยตอนที่เล่นในตำแหน่งกลางรุกเนี่ยถือว่าวูบวาบเลยใช้ได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีอะไรเป็นจุดเด่นอ่ะจ่ายบอลก็ไม่ใช่จุดเด่นการยิงก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ผมมองว่าชูบูมิก้าเนี่ยมีความสามารถที่เอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้ดีใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการแก้เพสในการที่เจอฝ่ายตรงข้ามเนี่ย รับกันแบบหลายคนได้ดีนะเอออันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับว่าการเอาตัวรอดในตำแหน่ง เอ่อเกือบถึงหน้าปากประตูฝ่ายตรงข้ามแล้วเราก็จ่ายบอลหรือว่าจะยิงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันอ่ะ ผมมองว่าจุดๆนี้ทำได้ดีถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะครับแต่ข้อเสียของชูบูมิก้าเนี่ยก็คือเจ็บบ่อย นั่นแหละร่างกายเปราะ นั่นแหละครับแล้วก็การแข่งขันของเชลซีตอนนี้เนี่ยก็คือโอ้โหมากมายมหาศาลนะเออทั้งเอ็นคูก็เล่นได้พาลเมอร์ก็เล่นได้ หลายๆคนก็เล่นได้อะนึกออกปะดูบี้ฮอก็มีอะนึกออกปะคือมันการแข่งขันสูงจริงๆแต่ ส่วนหนึ่งผมมองว่ามันก็คงอยู่ที่ตัวนักเตะบวกกับสโมสรของเราเช่นกันนะครับซึ่ง เอ่อไม่แน่ผมมองว่าเอซีมิลานอาจจะกลับมาชอบชูบูเมก้าก็ได้นะครับหลังจากที่จริงๆก็มีข่าวนะเออสำหรับช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับเออก็มารอดูว่าตลาดหน้าหนาวเนี่ย อนาคตของเจ้าตัวเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคานี่ชูบูเมก้า มาที่เรื่องเอ่อเรื่องของไกไซโดนะครับอันนี้เป็นเรื่องดีๆนะครับก็ทรอยดีนี่นะครับชื่นชมมอยเซสไกไซโดเกมที่แล้วนะครับก็ ทรอยดีนี่นะครับชื่นชมบอกว่า ผมคิดว่าการเล่นของเขาเนี่ยเริ่มที่จะเหมาะสมกับค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วในตอนนี้ เขาเริ่มที่จะโชว์ฟอร์มและกลายเป็นนักเตะที่เราเห็นกับไบรตัน ตอนนี้เนี่ยการเล่นเกมรับของเขายอดเยี่ยมมากและทุกคนต้องถูกเข้าสกัดเขากำจัดได้หมดทุกคนโอ้โหถือว่าในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม หรือว่ากองกลางตัวรับกองกลางตัดเกมในบทบาท ที่เชลซีตั้งไว้สูงกับไกเซโดเนี่ย เริ่มจะผลิดอกออกผลแล้ว จริงๆนะเกมที่แล้วเนี่ยไกเซโดเนี่ยโอ้โหยืนคู่กับเรนโตเวก้าเนี่ย แบกน้องมันชิบหายเรื่องของเกมรับเรื่องของการพาบอลขึ้นหน้า เรื่องของเกมลุก ทุกๆอย่างอ่ะ ไกเซโดทำได้ดีหมดครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องรับยอมรับจริงๆนะว่า เจ้าตัว เก่งจริงๆสำหรับเกมที่แล้วส่วนตัวผมเกือบจะให้ Man of the Match นะเออถ้าซานเชสนั้นไม่ได้เซฟลูกจุดโทษอ่ะผมให้ไปแล้ว Man of the Match ครึ่งแรกอ่ะ นึกออกปะแต่ไกเซโดเล่นดีเก้าสิบนาทีเลยอะ ตัดเกมก็ตัดได้ไม่มีแทบจะไม่มีใครเลี้ยงผ่านการแย่งบอลไม่ว่าจะเป็นการแย่งบอลจากข้างหลังหรือแม้แต่แย่งบอลจากตัวฝั่งของฝ่ายตรงข้ามเลยเนี่ยและพาบอลขึ้นไปข้างหน้าจ่ายบอลยาวจ่ายบอลสั้นได้หมดเลยอ่ะแทบจะไม่เสียบอลเลยครองบอลก็ครองได้ โอ้โหฟอร์มเจ้าตัวเริ่มมาแล้วนะ เออสำหรับไกเซโดนะครับตอนนี้ก็ถือว่าคลายความกดดันไปได้เยอะแล้วก็เริ่มจะเห็น กับฟอร์มของเจ้าตัวจริงๆแล้วกับตอนอยู่ที่ไบรตันน่ะนึกออกปะ สุดยอดจริงๆขอชมจริงๆนะครับสำหรับเกมที่แล้วนะถ้าไม่ได้เจ้าตัวเนี่ยโอ้โหไม่รู้นะว่า เรเนโตเวก้านั้นจะโดนบ่นขนาดไหนนะครับเออเพราะว่าโอ้โหเอาไม่อยู่จริงๆนะ สำหรับเรเนโตเวก้านะครับถ้าขาดไกเซโดอืม มากันที่เรื่องของอ่าเอสเตวาวิลเลียนนะครับก็เป็นรายงานจากโรมาโน่นะครับรายงานบอกว่าเชลซีนั้น จับตาดูฟอร์มของเอสเตวาวิลเลียนอย่างใกล้ชิดและมีความสุขกับตัวนักเตะมากๆพวกเขามองถึงอนาคตที่จะได้ต้อนรับเข้าสู่สโมสรลอนดอนในปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เชลซีมองว่าเอสเตวาสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกและเบอร์สิบนะครับโอ้โหก็ถือว่าจริงจังนะไม่ได้คิดเห็นว่าจะเป็นดาวรุ่งแต่อย่างไรแต่เป็นคนที่แบบมีพรสวรรค์มากๆเกินกว่าคำว่าดาวรุ่งแล้วนะครับก็รอรอการย้ายทีมอย่างเดียวนะครับสำหรับเอสเอวาวิลเลียนนะครับเออก็ขออย่าให้เจ็บแล้วกันหลังจากนี้โชว์ฟอร์มดีๆขึ้นไปนะครับสำหรับไอ้เจ้าหนูเอสเอวาวิลเลียนนะครับ มาที่เรื่องของเบนชิเวลนะครับก็ล่าสุดนะครับมีภาพฝึกซ้อม กับสโมสรเราแล้วนะครับก็เป็นการฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่เลยนะอันนี้ไม่ได้ย่ออ่าไม่ได้แยก ไม่ได้แยกฝึกซ้อมเดี่ยวนะครับก็ ถึงแม้ว่าจะมีการฝึกซ้อมแล้วก็มีโอกาสที่ชีเวลนั้นจะกลับมาเข้าแผนมาเลสกา ได้แล้วเนี่ยแต่เดลี่เมลนะครับก็ยังรายงานบอกว่า เบนชีเวลยังคงกังวลว่าจะไม่ได้โอกาสได้ลงเล่นเลยนะในฤดูกาลนี้ และเขาเนี่ยยินดีที่จะย้ายทีม โดยเชลซีต้องการที่จะปล่อยกองหลังรายนี้ออกไปในเดือนมกราคมนะครับเชลซีก็คิดจะปล่อยแต่ผมมองว่า เรื่องของอ่าตอนแรกที่มาเลสกานั้นบอกว่าชีเวลนั้นไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมเนี่ย ผมมองว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เจ้าตัวคงจะได้อยู่ต่อไปแต่อนาคต ระหว่างสโมสรกับเจ้าตัวเนี่ยก็คงไม่แน่ไม่นอนตอนนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับที่ เจ้าตัวนั้นได้นาทีลงเล่นลงสนามมากน้อยเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ลงเลยอันนี้ผมมองว่าชีวิลไปแน่ แต่ถ้ายังได้ลงสลับกับคูคูเรย่าในบางเกมที่ต้องการแบ็คธรรมชาติจริงๆเนี่ย ผมมองว่าอันนี้เจ้าตัวอาจจะสองจิตสองใจ นะครับก็มารอดูกันละกันว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องของอนาคตของ เบนชิเวลนะครับ มาที่โอ้โหลีดเจมนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทั้งเอนโซ ทั้งกุสโตทั้ง ดูบี้ฮอทั้งหลายๆคนก็กลับมาฝึกซ้อมทั้งชีเวลก็กลับมาฝึกซ้อมเนี่ย แต่คนนี้ก็ยังไม่กลับมานะครับนิซ่าคิเซล่านะครับบอกว่าลีดเจม ยังคงประสบปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ และยังไม่มีวี่แววที่จะกลับมานะครับโอ้โห ถ้ายังเป็นแบบนี้นะร่างกายของมึงนะรีเจมส์มีโอกาสนะที่เชลซีจะขาย เป็นคนต่อไป เออจริงๆถ้ายัง รักษาร่างกายไม่ได้แล้วนาทีการลงเล่นยังน้อยขนาดนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นกัปตันทีมเบอร์หนึ่งเนี่ย มันก็ต้องถูกขายได้ เพราะว่าค่าเหนื่อยก็เยอะ แต่ได้ลงเล่นน้อยอ่ะนึกออกป่ะมันก็ไม่คุ้มค่ากับสโมสรที่จ่ายค่าเหนื่อยไป นะครับก็มารอดูกันแล้วกันว่า จะเป็นอย่างไรสำหรับของดีเจมนะครับนี่คือข่าวทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะครับก็ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับเสียงไม่ไหวแล้วเออนั่นแหละทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะครับทุกกำลังใจนะที่ ให้มาเมื่อวาน ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย